โดนแล้วครับโดนแล้วครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Chaxem channel ครับผม วันนี้เราก็ หาปลาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่า จะเปลี่ยนวิธีหาครับวันนี้เรามากับ งานเหยื่อปลอมนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่านะครับผม ก็ยังพอมีหมอกนิดๆนะครับ ก็ เราเพิ่งมาเดินเข้ามาถึงหมายครับ ก็เป็นยังไงเดี๋ยว ไปชมกันครับ หมายนี้ก็ เป็นหมายที่เรามาใส่เบ็ด ที่ได้ปลาดุกตัวใหญ่นะครับ ผมเห็นสวยดีก็เลยมาลองตีเหยื่อปลอมดูนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะทัน มือโปรเหยื่อปลอมทั้งหลายนะครับผม ก็ลองดูครับเผื่อจะมี ฟุกๆได้ตัวสักตัวสองตัวนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เลยครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ จับแล้วครับจับหนึ่งตัวนะครับไม่อยู่ครับผม เอาใหม่ครับ โฉบนะครับโดนโฉบโฉบครับผม เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นเม่นเม่นยางนะครับ ลองใหม่ครับ จับหนึ่งทีนะครับผม ปลาค่อนข้างระแวงนะครับ เดี๋ยวเราซ้ำกันสัก สองสามไม้ครับ ตื้อครับผมต้องตื้อครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเม่นยางนะครับผม โดนแล้วครับโดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ เอาขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ พอดีเห็นตัวจีบครับ ไม่แน่ใจว่าน้ำลึกไหมครับ โอ้โหตรงนี้น้ำลึกอยู่นะครับ เราต้องข้ามไปเอาครับผม นี่ครับออกมาแล้วครับ ก็ อยากข้ามอยู่นะครับแต่ว่าอุปกรณ์เปียกครับ นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ ช่อนครับ กัดเต็มๆเลยครับผม นี่ฮะ แต้มแรกของเราครับ เต็มๆครับ น่าจะมีไซโลนะครับ กัดแรงมากครับ นี่ครับผมแต้มแรกที่เราได้เมื่อกี้นะครับผม พอดี กล้องตัวนู้นแบตหมดนะครับ แบตหมดพอดีครับผมนี่ฮะ เป็นแต้มแรกนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ฮะ กัด เหยื่อ เม่นยางที่ผมบอกนะครับ นี่ครับ แต้มนี้น่าจะมีถึงโลนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับกัดสะใจมากครับ ไปครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้กันหนึ่งแต้มนะครับก็ อยากจะไปต่อจริงๆครับแต่ว่า หมดเวลาครับเรามีเวลาชั่วโมงเดียวนะครับผม เพราะว่าผมมี ธุระนะครับมีธุระต่อครับก็ เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำกันรอบหน้าครับ วันนี้ได้ไปหนึ่งแต้มครับ เนี่ย ก็อุปกรณ์อะไรก็ไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับ ได้หนึ่งแต้มครับผมถุงก็นี่ฮะถุงครอบเก็บที่อยู่ใน กระเป๋าเลยครับ ก็สำหรับท่านใดครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนครับได้หนึ่งแต้มครับ หมดเวลาจริงๆครับอยากจะอยู่ต่อครับแต่ว่าเวลาไม่พอครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ